รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการส่องกล้องมองการศึกษา ยิ่งดูยิ่งน่าอัศจรรย์ เหมือนตอนนี้อาคารเรียนสีเขียวแม้จะมองเห็นอยู่ แต่ยากที่จะเชื่อว่าจะมีกิจกรรมโดดเด่นอยู่ทุกซอกทุกมุม แต่ที่น่าอัศจรรย์ยิ่งกว่าคือผู้ก่อสร้างโรงเรียนทำไมถึงสร้างมากมายขนาดนี้
ท่านกำพลวัชรพลเป็นผู้ก่อตั้งมูลนิธิไทยรัฐ และผู้สร้างโรงเรียนไทยรัฐวิทยาทั่วประเทศจำนวน 111 แห่ง
นายกำพล วัชรพล ผู้ก่อตั้งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ และผู้ก่อสร้างโรงเรียนไทยรัฐวิทยาทั่วประเทศ ยูเนสโกยกย่องให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกว่า เป็นผู้มีผลงานดีเด่นด้านการศึกษา โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 76 บ้านพละ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขต 1 จังหวัดชุมพร เป็นอีกโรงเรียนหนึ่งในจำนวน 111 แห่ง ที่นายกำพลและมูลนิธิหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ เข้ามาแบกรับภาระช่วยรัฐบาลมากว่าครึ่งศตวรรษ ภายในโรงเรียนมีกิจกรรมอาชีพหลายอย่าง ที่มูลนิธิสนับสนุนให้จัดขึ้น ทั้งการปลูกปาล์มให้เด็กศึกษาอาชีพของบรรพชน ผลปาล์มที่ได้ก็นำไปขายเป็นรายได้มาพัฒนาการเรียนการสอน รวมไปถึงการนำทางใบที่แห้ง มาเผาทำเป็นผงถ่านคาร์บอน
เป็นการทำผงถ่านคาร์บอนครับผสมกับกรดซิลิคอนเป็นปุ๋ยบำรุงดิน
ทีนี้เรามาดูการสอนในห้องเรียนกันบ้าง
คุณครูคะหลักสูตรที่เราสอนคือหลักสูตรอะไรคะ
เป็นหลักสูตรความเป็นพลเมืองดีที่ได้รับการสนับสนุนและพัฒนาโดยมูลนิธิไทยรัฐ
ท่ามกลางปัญหาสังคม ที่ต้องสอนการเป็นพลเมืองดีให้กับเด็กแบบนี้แหละ
เรียนหลักสูตรนี้แล้วได้อะไรบ้างคะ
ทำให้หนูได้รู้ถึงหน้าที่ของตนเองที่พึงประสงค์ต่อสังคม เพื่อที่จะสามารถอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างสงบสุข
ห้องนี้ล่ะ กำลังสอนอะไร
หลักสูตรสื่อมวลชนศึกษาค่ะ เป็นหลักสูตรที่เด็กได้ฝึกเลือกรับสื่อที่เหมาะสม
เป็นทางออกให้เด็กไทยรัฐวิทยา ฝ่าวิกฤตสื่อออนไลน์ไปได้ ไม่ยากเลย การเข้ามาช่วยการศึกษาแสนประเสริฐนี้ ไม่ใช่แต่เรา แต่ก็ทำให้ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเอง ปลื้มใจ ที่เอกชน ได้เข้ามาช่วยให้โอกาสกับเด็ก และนี่ จึงไม่ใช่ปาฏิหาริย์ แต่เป็นพลังแห่งความร่วมมือ ของมูลนิธิหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนั่นเอง